สำหรับในวันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดซึ่งกับโปรแกรมประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็จะอยู่กันที่ศึกยูโรในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มซึ่งในวันนี้ครับเราก็จะอยู่กันที่กลุ่ม บี สอง คู่และกับโปรแกรมในวันนี้ผมก็ได้มีอีกสองเกมกับศึกโคปาอเมริกาคู่ที่น่าสนใจมาให้ได้ติดตามกันเหมือนเช่นเคยนะครับส่วนในโปรแกรมทั้งสี่คู่จะมีเกมที่ใครจะเจอใครกันบ้างและทิศทางจะมีแนวโน้มไปทางไหนเราก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อเลยครับและก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมกันนะครับผมก็ขอสลับไปดูผลงานกับแนวทางที่ได้ให้ไปในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนสำหรับแนวทางที่ได้ให้ไปในสองเกมแรกในศึกยูโรนะครับโดยคู่แรกครับก็เป็นทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ที่พวกเขาก็สามารถปิด job ของตัวเองได้สำเร็จด้วยการเก็บหนึ่งคะแนนสำคัญจากทางฝั่งของทัพอินทรีเหล็กเยอรมันเจ้าภาพมาได้โดยที่จบเกมนะครับทั้งสองทีมก็เจ๊ากันไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งและด้วยผลงานแบบนี้เองครับก็จึงทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันไปแบบใสๆส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับสกอตแลนด์ก็ทำตามเป้าหมายของตัวเองไม่ได้โดยที่พวกเขานะครับก็แพ้กับทางด้านฮังการีไปด้วยสกอร์แบบเฉียดฉิวศูนย์ต่อหนึ่งก็จึงทำให้ในกลุ่ม เอ ตอนนี้นะครับทีมที่ผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปในฐานะแชมป์กลุ่มก็เป็นทางฝั่งของทัพอินทรีเหล็กเยอรมันเจ้าภาพครับส่วนอีกหนึ่งทีมที่เข้าไปเป็นอันดับสองครับก็เป็นทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ที่ในเกมนัดนี้พวกเขาก็ปิด job ของตัวเองได้สำเร็จครับส่วนผลอีกสองคู่กับศึกโคปาอเมริกาในตอนนี้คู่แรกในเวลาตีห้านะครับณตอนนี้ในเวลาอัดคลิปเกมที่สหรัฐเจอกับทางด้านโบลิเวียก็อยู่ในนาทีที่สิบหกครับและก็เป็นทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่เป็นฝ่ายออกนำไปได้แล้วด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและสำหรับโปรแกรมในวันนี้ที่ลงสนามกันทั้งสี่คู่นะครับโดยเกมคู่แรกจะเป็นทางด้านโครเอเชียจะพบกับทางด้านอิตาลีเกมคู่ที่สองครับแอลเบเนียจะพบกับสเปนเกมคู่ที่สามโคลัมเบียจะพบกับทางด้านปารากวัยและเกมคู่ที่สี่คู่สุดท้ายครับทัพแซมบ้าบราซิลจะพบกับทางด้านคอสตาริกาและก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันครับก็ขอฝากกันไว้ด้วยกับช่องทางติดต่อ แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวที่เราจะได้ใช้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมครับสำหรับเกมในคู่แรกนะครับเราก็จะมาอยู่กันที่ศึกยูโรนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มโดยในเกมวันนี้นะครับก็จะถึงคิวของกลุ่ม บี สำหรับคู่แรกครับทัพตาหมากรุกโครเอเชียก็จะพบกับทางด้านทัพอัสซูรี่อิตาลีซึ่งกับราคาแมกกาที่เปิดมาในเรทราคาแรกตอนนี้ก็อยู่ที่ราคาปอปาตาโกครับสำหรับสถานการณ์ของทางฝั่งโครเอเชียนะครับหากพวกเขาอยากจะผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปให้ได้ในเกมนั้นนี้ครับก็ต้องเก็บชัยชนะเหนือทางฝั่งอิตาลีให้ได้สถานเดียวเท่านั้นเพราะจากผลงานในการลงสนามสองเกมกับยูโรหนนี้ทางโครเอเชียนะครับก็แพ้กับทางด้านสเปนไปในเกมนัดเปิดสนามและก็เสมอให้กับทางด้านแอลเบเนียมาในเกมนัดล่าสุดครับก็จึงทำให้ในตอนนี้พวกเขาก็มีอยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นส่วนผลงานของทางฝั่งอิตาลีครับแม้ว่าในเกมนัดที่ผ่านมาอาจจะพลาดท่าแพ้กับทางด้านทัพกระทิงดุสเปนไปแต่สถานการณ์ในตอนนี้ครับพวกเขาก็ยังคงดูดีกว่าทางฝั่งของโครเอเชียครับเพราะว่าเกมในแมตช์แรกที่ลงสนามอิตาลีก็ยังสามารถเอาชนะทางด้านแอลเบเนียมาได้ก็จึงทำให้ในเกมนัดนี้ครับหากอิตาลีเก็บผลเสมอมาได้โอกาสที่พวกเขาจะผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปเป็นอันดับสองของกลุ่มนั้นก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับและถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของคู่นี้ครับทั้งสองทีมก็เคยเจอกันมาเพียงแค่สี่ครั้งเท่านั้นโดยผลงานที่ออกมา ก็กลับกลายเป็นทางฝั่งของโครเอเชียที่พวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้กับทางด้านอิตาลีมาเลยแม้แต่เกมเดียวครับซึ่งกับสถิติที่ออกมาทั้งสองทีมก็เสมอกันไปสามครั้งแล้วก็เป็นทางฝั่งของโครเอเชียนะครับที่ก็เอาชนะทางด้านอิตาลีไปได้อีกหนึ่งครั้งและกับผลงานในการเจอกันในหนล่าสุดทั้งคู่ก็จบเจ๊ากันไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งในการเจอกันในช่วงปี สองพันสิบห้า ครับและเราก็สลับมาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับโดยที่ในเกมนี้นะครับทัพตาหมากรุกโครเอเชียภายใต้การทำทีมของกุนซืออย่างซาโกดาลิชในเกมนัดนี้พวกเขาก็น่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานปราการหลังจอมเก๋าอย่างทางด้านโดมาโกวิดาที่อาจก็ยังคงต้องรอเช็คความพร้อมก่อนลงสนามในนัดนี้ส่วนอีกหนึ่งรายนะครับก็จะเป็นทางด้านนิโคล่าวลาซิชกองหน้าที่ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บและก็ต้องถอนตัวออกไปนะครับโดยที่ในเกมนัดนี้ครับกับระบบที่โครเอเชียจะใช้ก็น่าจะเป็นระบบ สี่ สาม สาม โดยที่ผู้รักษาประตูในเกมนี้ก็ยังคงจะใช้งานทางด้านโดมินิกลิวาโควิชโดยที่สี่แผงหลังก็จะประกอบไปด้วยอีวานเปริซิชโจซิฟจูลาโนวิชยอสโกกวาดิโอนและโจซิฟซูตาโร่ส่วนในตำแหน่งสามกองกลางในวันนี้ทางฝั่งของโครเอเชียก็จะใช้งานมิดฟิลด์ตัวเก่าอย่างลูก้าโมดิชมาเซโลโบโซวิชและทางด้านมาเตโอโควาซิชนะครับโดยที่ในตำแหน่งสามประสานล่าตาข่ายในเกมนัดนี้ก็น่าจะเป็นแนวรุกชุดเดิมอย่างลอฟโลเมเยอร์บรูโน่เพชโควิชและอังเดรคามาริชครับส่วนในทางฝั่งของทัพอัสซูรีอิตาลีนะครับในเกมนัดนี้จากการนำทัพมาโดยของกุนซืออย่างลูเซโนสเปเลติในเกมนัดนี้พวกเขาก็ยังคงต้องรอเช็คความพร้อมของทางด้านเฟเดริโก ดิมาโกฟูลแบ็กจากอินเตอร์มิลานที่ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ก็คาดว่าพวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยที่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านเจโลจิดอนนารุมาส่วนในตำแหน่งผู้เล่นสี่แผงแนวรับก็จะประกอบไปด้วยมาเตโอดาเมียนเจียวานี่ดิโรเรนโซอาเรสโดปาโซนีและริคาโดคาราฟิโอรีส่วนในตำแหน่งคู่กองกลางนะครับในเกมนัดนี้ก็ใช้งานทางด้านไบรอันคริสตานเต้ยืนเป็นตัวคุมเชิงร่วมกันกับมิดฟิลด์ตัวเก่าอย่างจอร์จินโยโดยก็จะมีสามตัวบนในแนวรุกอย่างอันเดรกัมเปียโซเฟเดริโกเคียซาและนิโคโรบาเลล่าครับส่วนในตำแหน่งของศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะปรับเปลี่ยนใช้งานมาเตโอโรเตกีศูนย์หน้าวัยรุ่นจากเจนัวที่จะได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในนัดนี้ครับและถ้าเราจะดูจากเรทราคาไมกันที่ให้มาในตอนนี้ครับโดยที่เรทราคาก็ยังคงไม่มีการปรับตัวไปทางไหนนะครับโดยก็ยังคงให้อยู่ที่ราคาปอปาตากลมและสำหรับอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของโครเอเชียนะครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดสี่ แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของอิตาลีในเกมนัดนี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์เก้า ครับและสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่มีการปรับตัวมากที่สุดก็ยังคงเป็นทางฝั่งของโครเอเชียและกับราคาเสมอกันมากกว่าในตอนนี้ครับและสำหรับในเกมคู่นี้ครับถ้าเราจะดูจากสถานการณ์ของทั้งสองทีมแล้วก็ดูจะเป็นทางฝั่งของอิตาลีนะครับที่ก็น่าจะเล่นง่ายกว่าทางฝั่งของโครเอเชียก็เพราะว่าจากผลงานและคะแนนที่ดีกว่าครับก็จึงทำให้ในนัดนี้อิตาลีก็ไม่น่าจะแพ้กับทางด้านโครเอเชียไปได้และแม้ว่ากับกระแสที่ให้มาในตอนนี้อาจจะได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของโครเอเชียและในทางฝั่งของราคาเสมอกันมากกว่าก็ตามแต่กับในมุมมองของผมเองแล้วทางฝั่งของทัพอัสซูรีอิตาลี พวกเขาก็ไม่น่าจะแพ้ให้กับทางด้านโครเอเชียในเกมนัดนี้ได้ครับสำหรับคู่แรกกับการชี้ชัดของผมที่ให้ไปในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่อิตาลีภาษีดีกว่าครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่นะครับซึ่งในคู่นี้แอลเบเนียก็จะพบกับจ่าฝูงอย่างทัพกระทิงดุสเปนและสำหรับเรทราคาไมก้าที่ให้มาเรทราคาแรกก็เปิดอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า ครับสำหรับสถิติผลงาน head to head ของทั้งคู่ในเวลาเจอกันนะครับจากสถิติที่ออกมาในตอนนี้ทางฝั่งของแอลเบเนียและสเปนก็เคยเจอกันมาเพียงแค่สามครั้งเท่านั้นและกับผลงานก็แน่นอนนะครับว่าก็เป็นทางฝั่งสเปนที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายที่เหนือกว่าเพราะว่าทัพกระทิงดุสเปนเองก็ยังสามารถเอาชนะแอลเบเนียไปได้ทั้งหมดสามเกมที่เจอกันนะครับซึ่งกับผลงานในการเจอกันในหนล่าสุดเราก็ต้องย้อนไปในเกมอุ่นเครื่องในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เลยครับที่ในเกมนัดนั้นทางฝั่งของทัพกระทิงดุสเปนก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเบียดเอาชนะแอลเบเนียไปได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งครับส่วนผลงานของทางฝั่งแอลเบเนียนะครับแม้ว่ากับผลงานในสองเกมอุ่นเครื่องหลังสุดพวกเขาอาจจะเอาชนะมาได้ทั้งอาเซอร์ไบจานและลิกเตนสไตน์แต่กับผลงานในสองเกมยูโรในรอบสุดท้ายหนนี้แอลเบเนียก็เก็บมาได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นจากผลงานการเสมอในเกมที่เจอกับทางด้านทัพตราหมากรุกโครเอเชียมาด้วยสกอร์สองต่อสองและกับผลงานในเกมนัดเปิดสนามที่แอลเบเนียก็แพ้กับทางด้านอิตาลีไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองซึ่งสำหรับสถานการณ์ของทางด้านแอลเบเนียในตอนนี้ครับหากพวกเขาอยากจะผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปแอลเบเนียก็ยังต้องเอาชนะสเปนให้ได้แบบที่พวกเขาต้องยิงขาดกระจุยกระจายแถมยังไม่พอครับก็ยังต้องมาลุ้นอีกทีให้ทางฝั่งของอิตาลีแพ้หรือเสมอให้กับทางด้านโครเอเชียสถานเดียวซึ่งถ้าดูจากเงื่อนไขแล้วครับก็ถือว่าเป็นเรื่องยากมากๆที่ทางฝั่งของแอลเบเนียจะมีสิทธิ์ผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปครับส่วนผลงานของทางฝั่งทัพกระทิงดุสเปนนะครับในตอนนี้พวกเขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสมเป็นเต็งสี่ของรายการจริงๆเพราะว่าในสองเกมที่ลงสนามไปในศึกยูโรหนนี้สเปนก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดทั้งสองเกมแล้วก็เก็บไปได้ทั้งหมดหกคะแนนเต็มเลยนะครับโดยที่สเปนก็เอาชนะทางด้านโครเอเชียไปในเกมนัดเปิดสนามมาได้ที่สกอร์สามประตูศูนย์และพวกเขาก็เพิ่งจะเอาชนะทางด้านอิตาลีไปอีกหนึ่งทีมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก็จึงทำให้ในยูโรรอบสุดท้ายหนนี้นะครับทางฝั่งของสเปนพวกเขาก็ยังไม่เสียประตูในทัวร์นาเมนต์นี้ไปแม้แต่ประตูเดียวเลยครับและสำหรับ line up สิบเอ็ด ตัวจริงของผู้เล่นทั้งสองทีมในเกมนัดนี้ครับกุนซือของทางด้านแอลเบเนียอย่างซิวินโยก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบแผนเก่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยที่พูดครับโดยที่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูในนัดนี้พวกเขาก็ยังคงใช้งานทางด้านโทมัสตาโคชาโดยที่ก็จะมีสี่แดนกลางอย่างเอลซิดอูไฮอารินอาเจติเบลัสชิมซิตี้และมาริโอมิตายที่ก็จะได้ออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงในนัดนี้ส่วนในตำแหน่งของผู้เล่นสองกองกลางนะครับในเกมนัดนี้ก็ใช้งานทางด้านคริสเตียนอาสยานียืนคู่กับยูแบรามาดานีซึ่งก็จะมีสามตัวรุกคอยปั้นเกมอย่างยาซีฟาดิลอาซานีกาซิมลาซีและนาดิมบารามีส่วนในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ครับพวกเขาก็ยังคงเลือกใช้งานเลมานาชศูนย์หน้าจากชีวาสปอร์ในตุรกีครับและทางฝั่งของผู้เล่นจากทัพกระทิงดุสเปนนะครับในเกมนัดนี้จากการนำทัพมาโดยของกุนซืออย่างลุยส์เดลาฟอนเต้ก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมของตัวเองมาในระบบ สี่ สี่ สาม สาม ครับโดยถ้าดูจาก สิบเอ็ด line up ตัวจริงแล้วในเกมนัดนี้ทางฝั่งของทัพกระทิงดุก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นแทบจะยกชุดเลยนะครับโดยในตำแหน่งผู้รักษาประตูนัดนี้ก็ยังคงใช้งานทางด้านอูนายซิมอนลงสนามออกซ้ายเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงครับส่วนในตำแหน่งสี่ประสานแผงหลังในเกมนี้พวกเขาก็ใช้งานทางด้านเชซุสนาวาสดานิเอลวิเวียนเอมิลิกลาปอตและอเรฮาโดกิมาโดครับส่วนในตำแหน่งสามมิดฟิลด์ในแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยมิเคลมาริโนอเล็กซ์โบเอนาและมาตินซูบิเมนดี้ครับโดยที่ในตำแหน่งสามประสานตัวจบสกอร์ในเกมนัดนี้ทั้งสามรายก็ยังคงเป็นการ rotation ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเฟอร์รันตอเรสดานี่โอโมและมิเกลโอยาซาบาครับและถ้าเราจะดูจาก rate ราคาเมกาในตอนนี้จาก rate แรกก็อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า นะครับแต่ในตอนนี้เองราคานั้นก็ได้มีการขยับปรับไหลลงมาและสำหรับอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของแอลเบเนียนะครับ rate ราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปด แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของทัพกระทิงดุสเปนในตอนนี้ครับกับ rate ราคาที่ให้มานั้นในตอนนี้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์ห้า ครับและสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในทางฝั่งของแอลเบเนียมากกว่าและอีกหนึ่งราคาครับและก็อีกหนึ่งกระแสนะครับก็ยังคงมีการปรับตัวไปในราคาเสมอกันและถ้าเราจะมาดูจากโจทย์ของทางด้านแอลเบเนียและถ้าเราจะดูจากโจทย์ของทางฝั่งแอลเบเนียกับการที่จะได้ผ่านเข้าไปสู่ในรอบน็อกเอาท์นั้นก็ถือว่าเป็นงานช้างของเขาเลยทีเดียวนะครับและแม้ว่าในตอนนี้ครับกับการ rotation ของทางฝั่งผู้เล่นสเปนก็อาจจะทำให้ราคาที่เปิดมานั้นก็ดูจะสูงเกินไปครับแต่ด้วยกับชื่อชั้นและดีกรีของทางฝั่งแอลเบเนียที่สเปนจะต้องเจอในเกมนัดนี้นั้นแต่ถ้าเราจะเอามาเปรียบเทียบกับเศษตัวจริงที่ได้มาแล้วผมก็ยังคงคิดว่าแม้ในเกมนี้อาจจะมีการ rotation แต่ทางฝั่งของทัพกระทิงดุสเปนก็น่าจะเอาชนะทางด้านแอลเบเนียไปได้ที่สกอร์สองต่อศูนย์ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ยูทัพกระทิงดุสุดกว่าครับ มาต่อกันที่เกมคู่ที่ สาม กับศึกโคปาอเมริกาครับ โดยที่ในเกมนี้ก็จะเป็นการเจอกันของทีมโคเคนอย่างโคลัมเบีย ซึ่งพวกเขาก็จะพบกับทางด้านปารากวัยครับ และกับราคาเมกาที่ให้มาในตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับสำหรับฟอร์มของทางฝั่งโคลัมเบียในตอนนี้ครับ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยทีเดียว เพราะจาก แปด เกมหลังที่ลงสนาม ทัพโคเคนก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดทั้ง แปด เกมเลยครับ โดยที่ผลงานเด่นๆนั้นก็จะเป็นผลงานใน สอง เกมหลังสุดครับโดยที่ผลงานเด่นๆ ก็น่าจะเป็นผลงานใน สอง เกมหลังสุดนะครับ ที่ทางฝั่งของโคลัมเบียก็ยังสามารถถล่มสหรัฐอเมริกาไปได้ถึงสกอร์ ห้าต่อหนึ่ง และก็ยังเอาชนะโบลิเวียมาได้อีกด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งปารากวัยเองครับ ผลงานจาก ห้า เกมหลังก็ถือว่าผิดฟอร์มไปอยู่พอสมควร เพราะพวกเขาก็ยังเอาชนะทางด้านปานามามาได้เพียงแค่เกมเดียวจากในเกมนัดที่ผ่านมา โดยที่ในผลงานที่เหลือจาก ห้า เกมครับ ก็มีเสมอกันไป สอง เกม แล้วก็แพ้ไปอีก สอง เกมเช่นกัน แถมยังไม่พอนะครับ จากผลงานการลงสนามจาก สี่ เกมใน ห้า เกมหลัง ปารากวัยก็ยังไม่สามารถยิงประตูใส่คู่แข่งมาได้เลย โดยที่สกอร์ของพวกเขาก็จบเกมศูนย์ไปถึง สี่ เกมด้วยกันครับ และถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันนะครับ ผลงานจาก ห้า เกมหลังทางฝั่งของโคลัมเบียก็ยังไม่เคยแพ้กับทางด้านปารากวัยมาเลยแม้แต่เกมเดียว โดยจากสถิติที่ออกมานะครับ โคลัมเบียก็เอาชนะทางด้านปารากวัยไปได้ สาม เกม แล้วก็เสมอกันไปอีก สอง เกม และกับผลงานในเกมนัดล่าสุดที่เจอกันทั้งสองทีมนะครับก็เพิ่งจะเจอกันมาในเดือนพฤศจิกายนในปีที่ผ่านมา แล้วผลก็ปรากฏว่าทางฝั่งของโคลัมเบียก็บุกไปเอาชนะปารากวัยมาได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมกันแฮนดิแคปในตอนนี้จากเรทราคาแรกที่เปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับแต่ในตอนนี้ราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมาโดยก็ไหลไปที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ครับถ้าเราอยู่ทางฝั่งของโคลัมเบียเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดเก้า ครับแต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของทางด้านปารากวัยในตอนนี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้สูงถึงราคา สองจุดศูนย์สี่ เลยครับและสำหรับกับกระแสในทางในฝากฝั่งต่างประเทศที่เปิดมาในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของโคลัมเบียมากกว่าในตอนนี้ครับและถ้าเราจะมาดูจากผลงานบวกกับกระแสที่ได้มาในตอนนี้ดูยังไงทิศทางที่ทางฝั่งของโคลัมเบียจะเอาชนะทางด้านปารากวัยไปได้ในเกมนัดนี้นั้นก็มีสูงเลยทีเดียวครับแต่สำหรับในมุมมองส่วนตัวของผมเองแล้วปารากวัยก็ไม่น่าจะยอมทางด้านโคลัมเบียง่ายๆในเกมนี้แน่แถมยังไม่พอครับในเกมนัดนี้ก็ยังเป็นนัดเปิดสนามที่ทางฝั่งของปารากวัยก็น่าจะมีน้อยๆหนึ่งคะแนนจากการจบเจ้าให้กับทางฝั่งของโคลัมเบียในเกมนัดแรกได้ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมอยู่ปารากวัยใจต้องมาครับ และก็มาถึงในเกมคู่ที่ สี่ คู่สุดท้ายครับ เราก็จะอยู่กันที่ศึกโคปาอเมริกาอีกคู่ โดยเกมนี้ทัพขุนพลแซมบ้าบราซิลก็จะลงสนามพบกับทางด้านคอสตาริกา และสำหรับราคาไมกันที่เปิดมา ในตอนนี้ก็เป็นทางฝั่งของบราซิลต่ออยู่ที่ราคา สอง ลูกครับ และถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของคู่นี้ครับ แม้ว่าทั้งสองทีมจะอยู่กันในคนละโซนก็ตาม แต่ทั้งคู่นะครับก็เคยโคจรมาเจอกันถึง สาม ครั้ง และผลงานที่ออกมาก็เป็นทางฝั่งของทัพแซมบ้าบราซิลก็เอาชนะคอสตาริกาไปได้ทั้งหมด สาม ครั้งที่เจอกันเลยครับ ซึ่งกับผลงานในการเจอกันหนล่าสุด เราก็ต้องย้อนไปในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี สองพันสิบแปด ครับ ที่ในเกมนั้นๆ ทางฝั่งของทัพแซมบ้าบราซิลก็ชนะคอสตาริกาไปได้ที่สกอร์ สองต่อศูนย์ แม้ว่าถ้าเราจะมาดูจากผลงาน head to head และอันดับ ranking ของโลกที่ทางฝั่งบราซิลก็ยังคงเหนือกว่าทางฝั่งของคอสตาริกาอยู่หลายขุมเลยครับ แต่กับสถิติผลงานใน ห้า เกมหลังที่ออกมา ผลงานของทางฝั่งทัพแซมบ้าบราซิล พวกเขาก็ยังคงน่าเป็นห่วงพอสมควรครับ เพราะจากสถิติ ห้า เกมที่ลงสนาม ทัพแซมบ้าก็เอาชนะไปได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น แถมยังไม่พอนะครับ กับผลงานในเกมนัดล่าสุด ทางฝั่งของทัพแซมบ้าบราซิล ก็ยังทำได้เพียงแค่เจ๊าให้กับทางด้านสหรัฐอเมริกา มาที่สกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ และถ้าเราจะมาดูจากผลงานของทางฝั่งคอสตาริกาตอนนี้ ผลงานที่ออกมาในช่วง ห้า เกมหลัง ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ เพราะจากสถิติที่ออกมาคอสตาริกาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ สาม เกมจาก ห้า เกมหลังสุดแถมยังไม่พอนะครับกับผลงานใน สอง เกมหลังสุดคอสตาริกาก็ยังสามารถเอาชนะมาได้ สอง เกมติดต่อกัน โดยพวกเขาก็เอาชนะทางด้านเซนต์คิตแอนด์เนวิสมาได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์และก็เพิ่งจะเอาชนะทางด้านเกรนาดามาได้อีกด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ครับและถ้าเรามาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปในตอนนี้ครับ จากเรทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา สอง ลูก แต่ในตอนนี้เองราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นไป ซึ่งก็ไหลไปอยู่ที่ราคา สองจุดสองห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของทัพเซมบ้าบราซิลนะครับ เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดหนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของทางด้านคอสตาริกาเอง เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่เพียงแค่ราคา หนึ่งจุดแปดสาม ครับ และสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของบราซิลมากกว่าในตอนนี้ครับสำหรับเรทราคาไมกัสที่ให้มานั้น ถ้าเราจะดูจากผลงานของทางฝั่งบราซิลตอนนี้แล้ว ก็ถือว่าเรทราคาที่เปิดออกมาก็ยังแพงมากๆเลยครับ แถมยังไม่พอนะครับ กับผลงานของทางฝั่งคอสตาริกาเอง พวกเขาก็เพิ่งจะเรียกความมั่นใจมาได้ ด้วยการเก็บชัยชนะมาได้ สอง เกมติดต่อกัน แต่ถึงยังไงก็ดีครับ กับมุมมองส่วนตัวของผมเอง ผมก็ยังคงคาดว่าทางฝั่งของทัพแซมบ้าบราซิล ก็น่าจะเอาชนะทางด้านคอสตาริกาไปได้ไม่ยาก และกับสกอร์ที่คาดในเกมคู่นี้ ผมก็ให้จบไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ทางฝั่งทัพแซมบ้าบราซิล นัดนี้ยิงชิวๆได้ครับ ก่อนที่เราจะจบทริปของเราในวันนี้ครับ เราก็มาสรุปแนวทางการชี้ชัดที่ผมและทีมงานก็ได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับ โดยเกมคู่แรกครับ ทัพตาหมากรุกโครเอเชียก็จะพบกับทางด้านทัพอัสซูรี่อิตาลี ซึ่งกับแนวทางของผมที่ให้ในเกมคู่นี้ครับ ผมก็ให้อยู่ทางฝั่งของอิตาลีครับ โดยในเกมนี้ก็ให้อยู่ที่ราคาเสมอกัน เกมคู่ที่สองครับแอลเบเนียจะพบกับทางด้านทัพกระทิงดุสเปน ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งของทัพกระทิงดุสเปนครับ โดยก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคาหนึ่งลูกครับ คู่ที่สามครับ โคลัมเบียจะพบกับทางด้านปารากวัย โดยในเกมคู่นี้ครับ ผมก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งของปารากวัย โดยก็ให้อยู่ไปที่ราคาหนึ่งลูกนะครับ และกับเกมคู่สุดท้ายทัพแซมบ้าบราซิลก็จะพบกับทางด้านคอสตาริกา ซึ่งกับแนวทางของผมที่ได้ให้ไป ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งของบราซิลครับ โดยก็ให้เชียร์เบาๆไปที่ราคาสองลูกครับ และก่อนจะจากกันนะครับ หากพี่ๆท่านใดมีเกมคู่ไหนที่อยากให้ผมหาข้อมูลหรือวิเคราะห์เพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัว หรืออีกหนึ่งช่องทางก็ยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ก็ได้ขึ้นไว้บนหน้าจอได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ